Hello everyone, welcome to English class with Teacher B. Yes สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอคลิปสุดท้ายของเทอมนี้แล้วนะครับ เป็นคลิปท้ายสุดเลย จะเป็นในเรื่องของ Final Guideline หรือแนวข้อสอบปลายภาคนะครับสำหรับวิชาภาษาอังกฤษของเรานะครับ ภาษาอังกฤษชั้นม .สาม ออกทั้งหมด หกสิบ ข้อนะครับ สามสิบ คะแนนนะครับ โดยเนื้อหาและรายละเอียดนะครับ เราจะต้องรีบไปเพราะว่ามีเนื้อหาที่เยอะมากที่เราต้องรีวิวหรือทบทวนกันนั่นเองครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับที่อันแรกนะครับ content นะครับ หรือเนื้อหา for the final test นะครับ เนื้อหาสำหรับ final test นะครับ เรื่องแรกนะครับ ใครอยากจดจดได้นะครับ สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็จดลงไปในสมุดได้หรือแค่ทำความเข้าใจก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเคครับ เรื่องนี้นะครับ เรื่องแรกคือมีชื่อเรื่องว่า making suggestion นะครับ หัวข้อนี้เนาะ เป็นการเหมือนการแนะนำนะครับ ออกทั้งหมด four items นะครับ vocabulary in unit five นะครับ ออกทั้งหมด four item เหมือนกันนะครับ สี่ ข้อนะ item แปลว่าข้อ special days นะครับ หรือพวกไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญ เช่นถ้ามีการ์ดวาเลนไทน์เนี่ย เออ มีรูปหัวใจ มีนู่นนั่นเนี่ยจะเป็นการ์ดของวันอะไร หรือแม้กระทั่ง Easter Day เนี่ย Easter เนี่ย มันมีสัญลักษณ์อะไรที่เป็นแบบ symbol ของ Easter Day ก็คือไข่ใช่ไหมลูก แล้วก็ Christmas Day นะครับ Christmas จะออกเยอะหน่อยนะ ออกทั้งหมด แปด ข้อรวมๆแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะออกเกี่ยวกับ if clause condition นะครับ ถ้านักเรียนร้องเพลงได้ If you come I will go hey hey if you came I would go hey hey if you had come I would have gone ก็จะสามารถทำข้อสอบได้นั่นเองครับ ต่อมา wishes หรือการปรารถนาออกทั้งหมด สาม ข้อนะครับ reported speech ออกทั้งหมด two items สอง ข้อนะครับ ก็เหมือนแบบเอาคำคนอื่นมาเล่านะเนาะ นินทาคนอื่นเนาะ <laughs> แล้วก็ passive voice นะครับ keyword คือ verb to be verb ช่อง สาม เนี่ยออก สาม item หรือ สาม ข้อนะครับ reading เกี่ยวกับ coronavirus นะครับ ออกทั้งหมด eight item หรือว่า แปด ข้อนั่นเองครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ใครจดไม่ทันหรืออยากจะจดกด pause คลิปได้นะครับ แล้วก็จดทีหลัง เก้า นะครับ จะออกเรื่อง a and the นะครับ ออกทั้งหมด two items นะครับ หรือ สอง ข้อนั่นเอง แล้วก็ relative pronoun นะครับ ออกทั้งหมด one item เอ๊ะไม่รู้เลยว่าออกตัวไหนคำตอบต้องเป็นตัวไหนนะ เอ๊ะไม่รู้เลยเนาะ <laughs> แล้วก็เรื่อง may might เนี่ย เมื่อวานเพิ่งเรียนไปเนาะ ออก one item เหมือนกัน หนึ่ง ข้อ vocabulary in unit sixนะครับ บทที่ หกคำศัพท์บทที่ หก นะ ออก four items นะครับ แล้วก็ reading นะครับ บทอ่านเรื่องของ the Statue of Liberty นะครับ หรืออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเทพีเสรีภาพนะครับ ออกทั้งหมด สาม item นะครับ สาม ข้อ แล้วก็ vocabulary ใน unit แปด นะครับ ออก five item หรือ ห้า ข้อนะครับ และสุดท้ายเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดเลยคือ school information ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับ ออก eight item หรือ แปด ข้อนั่นเอง ใครอยากจดจดได้นะครับ หรือใครแค่ทำความเข้าใจก็ได้เหมือนกันนะ โอเคนะครับ เรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่า เรื่องแรกนะครับ making making suggestion หรือการให้คำแนะนำนะครับ นี่เลยออกตามนี้เลยนักเรียน เรื่องข้อที่หนึ่งนะครับ how about แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ ถ้า how about ครูเคยสอนเราต้องตามด้วย verb ที่เติมอะไรลูก ing เก่งมากครับ เช่น how about playing games นะครับจำไว้นะ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดเป็นการปฏิเสธ การให้คำแนะนำล่ะ I'm sorry but I can't นะครับ แปลว่าฉันขอโทษแต่ฉันไม่สามารถนะครับ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าเราจะตอบตกลงเลยครับ ก็ตอบว่าอะไร Sure, why not? Sure, why not? แน่นอนจะทำไมล่ะนะครับ หรือแม้กระทั่งการถามให้เขาแนะนำอีกอย่างก็คือ Do you think we can จุดๆๆหลัง can ต้องตามด้วย verb infinitive หรือ verb ที่มันไม่อะไร ไม่ผันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายถ้าเกิดการตอบตกลงนะครับ เช่น That sounds like fun คือแบบเราเห็นด้วยเราตอบตกลงนะครับ แปลว่านั่นฟังดูน่าจะสนุกนะ โอเคนะครับ เรื่อง making suggestion ก็เสร็จแล้วนะครับ สี่ ข้อ ต่อมานะครับ vocab in unit ห้าเนี่ย ออกตามนี้เลยนะ rubbish คือขยะนะครับ air pollution นี่แปลว่ามลพิษทางอากาศนะครับ astonish นะครับ แปลว่าที่ประหลาดใจนะครับ ดูจากรูปภาพเนาะ glowing นะครับ แปลว่าส่องแสง ทบทวนคำศัพท์นะ ออกอย่างนี้เลย deforestation นะครับ คือการตัดไม้ทำลายป่านะครับ แล้วก็ water pollution นะครับ มลพิษทางน้ำนะครับ ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยที่ออกข้อสอบของบทต้นๆเนี่ยครูดูรูปภาพที่เขาปริ้นออกมาแล้วมันไม่ค่อยชัดนะครับ ดังนั้นบางข้อที่ไม่ชัดนะครับ ที่ไม่ชัด จะเป็นคะแนนฟรีนะครับ จะได้คะแนนฟรีไปเลย แต่ข้อไหนที่เป็นคำศัพท์แล้วภาพมันชัดนะครับ ถ้าใครตอบไม่ตรงก็ผิดนะลูกนะ เออ โอเคคำศัพท์บทที่ ห้า จบไปแล้วนะครับ ต่อไปในเรื่องของ special days หรือวันสำคัญนะครับของต่างชาติ เช่น ถ้านักเรียนเจอการ์ดอันนี้วันอะไรลูก วันอะไร ใช่แล้วครับ Valentine's Valentine's Day นะครับ หรือถ้านักเรียนคะเทศกาลนี้คือเทศกาลของ East อะไรลูก Easter นะครับ Easter Day นะครับ จะเกี่ยวกับไข่นะครับ Easter Day เกี่ยวกับไข่นักเรียนจำ keyword ที่ครูบอกไว้นะ ทีนี้ถ้าวันคริสต์มาสนะครับ คนที่เขา celebrate นะครับ celebrate คืออะไร celebrate คือการที่เฉลิมฉลองเนี่ยนะครับ จะเฉลิมฉลองทั้งโลกเลยนะ คริสเตียนคือชาวคริสเตียน around the world เลย คนคริสเตียนทั่วโลกเลยนะครับ ที่เป็นคนเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ซานตาคลอสนะครับจะมอบของขวัญให้กับเด็กที่เป็นคนที่มีความสุภาพเป็นเด็กที่ดีนะครับ polite แปลเหมือนคำว่า good นะครับ เป็นคนดีนะครับ เป็นคนสุภาพเหมือนกันเลยนะลูกนะ โอเคครับ ต่อมานะครับ เรื่อง if clause condition นะครับ อ่ะ มันก็จะมีทั้งหมด สี่ ประเภทนะครับ แต่ในเพลงเนี่ยจะมีแค่ชนิดที่ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม เนาะ If you come I will go อันนี้คือเป็นจริงทั่วไป If you came I would go ไม่เป็นจริงในอดีต If you had come I, I would have gone อ่ะ อันนี้ไม่เป็นจริงในปัจจุบันนะครับ ไม่เป็นจริงในปัจจุบัน ส่วนอันนี้ไม่เป็นจริงในอดีต If you had come I would have gone นะครับ If clause condition ทีนี้หมายเหตุจะมีชนิดศูนย์ครับ ที่ออกข้อสอบอีกหนึ่งข้อนะ อีชนิดศูนย์เนี่ยจะเป็นจริงตามหลักวิทยาศาสตร์ครับนักเรียน เช่นนะครับ นักเรียนจำเช่นให้ได้นะจำตัวอย่างให้ได้ If you boil the ice it melts นะครับ คือมันเป็นผสมระหว่าง present sim นะครับ if present sim ตามด้วย present sim นะครับ ซึ่ง present sim ก็คือประธานเอกพจน์กริยาเติม s นั่นเองนะครับเพราะอันนี้เป็น it เนาะเอกพจน์กริยาเติม s นะครับ ย้ำกริยาเติม s นะครับสำหรับชนิดศูนย์นะครับ โอเค if clause condition ก็จบไปแล้ว ไหวไหมครับ ไหวไหมไหวไหม ต่อมานะครับ เรื่องต่อมาคือ reported speech นะครับ เทอมนี้เราเรียนกันเยอะมากเลยเนาะ reported speech หรือโอเคนะครับสำหรับ reported speech เนาะ มาดูมาดูหลักการเปลี่ยนครับ หลักการเปลี่ยนนะครับจาก direct speech การพูดตรงๆ เป็น reported speech เนาะ ก็คือให้เราตัดเครื่องหมายคอมมาหรือลูกน้ำนะครับทิ้งไปแล้วก็เอาเครื่องหมายคำพูดออกไปด้วยนะครับ แล้วก็เติม that หลัง reported verb นะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนสรรพนามด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคำระบุเวลาด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยน now เปลี่ยนเวลาเนาะ เช่น now เป็น then today เป็น that day นะครับ แล้วก็เปลี่ยน tense ให้เป็นอดีตมากขึ้นหนึ่ง tense นะ เช่นนะครับ เห็นไหม อันนี้ออกเต็มๆเลยจำออกอย่างนี้เลยนะครับ Jimin said I am very tired today นะครับ Jimin บอกว่าฉันรู้สึกเหนื่อยในวันนี้นะครับ ถ้าเราจะเป็น reported speech นะครับทำไงครับทำไงเอ่ย เอาคอมมาทิ้งไปก็จะเป็น Jimin said S A I D นะครับ said จากนั้นเอาลูกน้ำทิ้งไปแล้ว เอานี่ทิ้งไปด้วย เปลี่ยนสรรพนามนะครับ เปลี่ยนจากอะไรครับ I เนี่ย จิมินเป็นผู้ชายเราเลยใช้เป็น he จิมิน said he นะครับ เปลี่ยนเป็นอดีตมากขึ้นหนึ่งอันจาก am นะครับ เปลี่ยนเป็น he ก็กลายเป็น verb to be ของอดีตก็คือ was นะครับ was very นะครับ tired เปลี่ยนจาก today เป็นคำว่าอะไร that day นะครับ that day อย่างนี้เลยจำให้ได้นะจำให้ได้นะครับ ออกอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ห่วงข้อสอบจริงๆนะ นักเรียนค่อยๆดูนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูอ่าถ้าเปลี่ยน tense ให้เป็นอดีตมากขึ้นหนึ่ง tense เนี่ยย้ำนะ มันจะมีข้อหนึ่งมันเป็น will มาให้ ให้เราเปลี่ยนเป็นอะไรครับ อดีตมากขึ้น โอเคเนาะจำไม่ได้นะครับ ต่อมา passive voice นะครับ เรื่องที่เป็นถูกกระทำนะครับ keyword มันจะเป็น verb to be กับ verb ช่องที่สามนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ John eats bread นะครับ เราเปลี่ยนเป็น passive voice คือเอากรรมขึ้นมาไว้เป็นประธานนะครับ จาก bread ขึ้นมาเป็นประธาน แล้วก็เปลี่ยนจาก eats เนี่ยเรา verb to be คือ verb ช่องที่สามมาแทนนะครับ ก็คือเป็น bread is eaten by John นะครับ แล้วข้อสอบก็จะมีอย่างนี้ครับ I drink milk นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนก็คืออะไรครับ เอากรรมขึ้นมาก็จะเป็น milk นะครับ เปลี่ยนจาก drink ธรรมดาเป็น verb to be กับ verb ช่อง สาม ครับ is drunk นะครับ แล้วก็มี by เปลี่ยน pronoun จาก I เป็นกรรมก็คือเป็น me นะครับ by me นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ I eat pizza นะครับ ฉันกินพิซซ่า ทีนี้เราเปลี่ยนเป็น passive voice ก็จะเป็น pizza is eaten เนาะ เปลี่ยนจาก verb ธรรมดาเป็น verb to be กับ verb ช่องที่ สาม นะครับ by เดี๋ยวโวยนะครับ ใคร I เป็น I เป็น me นั่นเองนะครับ นักเรียนต้องมาดูนะ อันนี้เอาข้อสอบเต็มๆเลยนะ ต่อมาโคโรนาไวรัสนะครับ จะเป็นบทอ่านให้เรานะครับอ่ะเดี๋ยวมาช่วยแปลก่อนเนาะโคโรนาไวรัสคืออะไรนะครับ What is coronavirus? Coronavirus นะครับ is a virus is very very small bug นะครับ เป็นเหมือนตัวแมลงขนาดเล็กนะครับ Is make you sick มันทำให้คุณป่วยได้ The word corona นะครับคำว่า corona เนี่ยหมายถึงอะไร means crown crown นะครับแปลว่ามงกุฎนะครับ ซึ่ง coronavirus เนี่ย look like it's wearing a crown มาดูเหมือนมันกำลังใส่อะไรอยู่ครับ ใส่มงกุฎอยู่นั่นเอง ทีนี้ how to stop it นะครับ how to stop the virus นะครับ If you don't want to want the virus ถ้าคุณไม่ต้องการนะครับ don't want คือไม่ต้องการไวรัส do this thing นะครับทำอะไรบ้างครับหนึ่งคือ wash your hand คำว่า wash เนี่ยมีความหมายเหมือนคำว่าอะไรคำว่า clean นะครับ wash ก็คือทำความสะอาดนะครับหนึ่งคือทำความสะอาดมือสองคืออะไรครับนักเรียน wear a mask นะครับ ใส่หน้ากากนะครับ จากนั้น สาม คือ stay two meters away นะครับ from other people ก็คืออยู่ห่างจากผู้คน สอง เมตรนะครับ แล้วก็ sneeze in your eyebrow นะครับ ก็คือเวลาจามนะครับ sneeze คือจาม ให้จามไปที่ข้อศอกของตัวเองฮัตชุไปที่ข้อศอกนะครับ ก็คือศอกเขาข้อพับด้านในนะครับ ทีนี้ถ้าคุณเกิดติดโควิดมาจะเป็นไง What's wrong นะครับ อันดับแรกนะครับ you have a fever คุณจะมีไข้ก่อนเลยนะหนึ่งคือมีไข้ over thirty-seven point five Celsius uh, degree Celsius นะครับ You have a cough นะครับ คุณจะมีอาการไอ You have a runny nose นะครับ คุณจะมีน้ำมูกไหล You can't breathe นะครับ คุณไม่สามารถหายใจได้ ทีนี้ Do you feel sick คุณรู้สึกป่วยหรือเปล่า Do not spread the virus ห้ามนะ ห้ามปล่อยไวรัสกระจายไปนะครับ ให้นักเรียนทำไม Stay home อยู่บ้านนะครับ Take a coronavirus test นะครับ แล้วก็ตรวจเครื่องวัดโคโรนาไวรัสนะครับ จากนั้นก็ get some rest นะครับ พักผ่อน drink a lot of water กินน้ำเยอะๆ eat fruit กินผลไม้ eat vegetables กินผักนั่นเองนะครับ อะจำให้ได้นะ เอาข้อสอบหมดเลยนะ ต่อมานะครับ a and the เนาะเราจำได้นะ ถ้า a an นะครับใช้กับนำหน้าคำนามที่มีเพียงหนึ่งสิ่งนะครับ แล้วก็ไม่ชี้เฉพาะด้วย ไม่ชี้เฉพาะ นะครับ ซึ่ง a เนี่ยจะนำหน้าคำนามที่ก้นต้นขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ ส่วน an จะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ a e i o u นะครับ ซึ่งสระตัวนั้นออกเสียงเป็นออ่างด้วยนะจ๊ะ เช่น an umbrella นะครับ หรือ an artist นะครับ อ่าจำไว้นะ แล้วก็ใช้บอกอาชีพด้วยนะครับ a an จะใช้บอกนำหน้าอาชีพ เช่น a doctor a nurse an artist นั่นเอง อ่ะ ต่อมานะครับ การใช้ the จะนำหน้าคำนามที่ชี้เฉพาะนะครับ เช่น the table เราชี้เฉพาะว่าเป็นโต๊ะตัวนี้ หรือแม้กระทั่งเราใช้ the นำหน้าเครื่องดนตรี เช่น the piano the guitar นะครับ หรือการใช้ the นำหน้าคำนามที่กล่าวถึงมาก่อนนะครับ เช่น a teacher taught the class the teacher taught math นะครับ โอเค ต่อมาเป็น vocabulary unit six นะครับ จะออกตามนี้เลย สี่ คำนะครับ mobile phone นะครับ เป็นเครื่องมือสื่อสารที่เราไว้ใช้สำหรับการ call หรือการโทรนะครับ pager นะครับ รูปร่างเป็นอย่างนี้นะ pager เครื่อง pager วิทยุตามตัว pager นะครับ หรือแม้กระทั่ง spacecraft นะครับ ที่แปลว่ายานอวกาศนะครับ ภาพนี้ครูจำได้ว่าภาพไม่ชัดนะครับ ข้อนี้ภาพไม่ชัด น่าจะเป็นคะแนนฟรีนะครับ อันนี้ก็ภาพไม่ชัดนะครับจำได้ก็คือ desert island นะครับ a desert นะครับ desert island แปลว่าเกาะร้างนั่นเอง ต่อมานะครับ Statue of Liberty เนี่ยนี้จะเป็นคำเทพีเสรีภาพเป็นบทอ่านนะครับ มีข้อสอบอยู่ สาม ข้อ เขาบอกว่า the Statue of Liberty which is located in New York Harbor นะครับ เขาบอกว่า Harbor เราเรียนไปแล้วเนาะ Harbor คืออ่าว เออเป็นไอ้นี่ที่จอดเรือใช่ไหม หรือเป็นเขาเรียกท่าเรือเนาะ Statue of Liberty เนี่ย หรือเทพีเสรีภาพนะครับ จะตั้งอยู่ที่นิวยอร์กนะครับ นิวยอร์กที่ว่านี้คืออะไร อ่า เป็นเหมือนท่าเรือนิวยอร์กนะครับ Is the largest statue in the world เป็นอ่ารูปปั้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ Is what present from the people of French มันมาจากคนชาวฝรั่งเศสเนี่ย ซึ่ง the people of United States ก็คือเหมือนแบบให้นะครับ ให้จากฝรั่งเศสมอบให้กับคนสหรัฐอเมริกา เพื่อเป็นการ celebrating the country independence เพื่อเป็นการประกาศอิสรภาพนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง ตอนนี้ the statue is the ย้ำนะครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับ independent อีกคำหนึ่งของคำว่าอิสรภาพหรืออิสระนะครับ อิสระ อีกคำหนึ่งที่มีความหมายเหมือนก็คือ free อะไรลูก freedom นะครับ คืออิสระนะครับ The statue, the statue is figure of the woman เป็นรูปร่างเหมือนผู้หญิงเนี่ยกำลัง holding a torch นะครับ torch คือคบเพลิงนะ The figure measure one hundred fifty-one feet from the base of the top to the torch นะครับ จากพื้นนะครับไปจนถึงอยอดมาเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด feet นะครับ ฟุตนั่นเอง แล้วก็ it weight two hundred twenty-five tons นะครับ น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบห้า ตัน The torch which is the woman holding uh, in the right hand ก็คือไอ้เจ้า torch ก็คือโคม คบเพลิงนะครับ ที่ผู้หญิงคนนี้ถือในถือในข้างขวาเนี่ย จะมีความหมายหรือสื่อถึง the light cast by the ray of liberty นะครับ หรือไฟที่หล่อหลอมโดยแสงสว่างของเสรีภาพนั่นเอง อ่า ลึกซึ้งนะอันนี้ ซึ่งเขาบอกว่า the statue is made of one point one slash eight นะครับ of an inch of thick copper ทำมาจากอะไร ทำมาจาก copper หรือทำมาจากทองแดงนะครับ It stand uh, on the pedestal pedestal คือส่วนนี้ครับนักเรียน ฐานของมันนะครับ ฐานของมันเนี่ย ถ้ารวมฐานแล้วจะสูงเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ feet นะครับ เนี่ย นะครับ ถ้ารวมฐานนะ ทีนี้ the pedestal เนี่ย is an enormous mass create uh, concrete reinforced with steel beams and covered with granite นะครับ มันทำมาจากเหมือนแบบพวกคอนกรีตก็คือปูนนะครับ กับ steel ก็คือเหล็กนะครับ ที่มาถูกปิดครอบด้วยแกรนิตหรือหินแกรนิตนั่นเอง ย้ำหินแกรนิตนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่านักท่องเที่ยวปีนได้ไหม เขาบอกว่า climbing นะครับ สามารถปีนได้นะ การปีนเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง step นะครับ inside the statue ข้างในนี้มีให้เราปีนขึ้นไปนะ Visitor can reach the observation area สามารถนักท่องเที่ยวสามารถปีนขึ้นไปดูได้นะครับ อ่ะ คราวนี้นะครับ unit แปด จะเป็นคำศัพท์นะครับจะออกตอนนี้เลย ไม่ว่าจะเป็น factory แปลว่าโรงงานนะครับ skyscraper แปลว่าตึกระฟ้า ดูรูปภาพเราจำไม่ได้นะ cinema เป็นที่ที่เราไว้ไปดูอะไร watch the movie นะครับ ไปดูอะไรครับ ไปดูหนังนะครับ ไปดูหนังเลย ส่วนต่อมา museum museum คือพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็ mountain แปลว่าภูเขานะครับ รูปภาพตามนี้เลยนะ harbor แปลว่าท่าเรือนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งทั้งหมดคร่าวๆของข้อสอบที่จะออก หกสิบ ข้อนะครับ ในวันจันทร์นี้กับวันอังคารนี้นะครับ ขอให้นักเรียนนะครับมีความโชคดีและก็ทำข้อสอบได้อย่างถูกต้องได้คะแนนเยอะๆนะครับ ได้เกรด สี่ ตามที่นักเรียนหวังไว้นะครับ Thank you for your kind attention ขอบคุณสำหรับความตั้งใจเรียนทั้งเทอมที่ผ่านมานะครับ Goodbye see you again นะครับ เมื่อเรามีโชคชะตาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ.